ได้แล้วจ้า ผัดหมี่โคราชสูตรเด็ดของป้า
หุย น่ากินมากเลยครับป้า
ถ้าน่ากินก็กินเยอะๆ ถ้าไม่พอก็สั่งเพิ่มได้ แต่คิดตังค์นะ
ครับ หืม อร่อยมากเลยครับป้า
ขอบใจจ้า อ้าวคุณลูกหมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้าจุ๋ม เป็นยังไงคะ วันนี้ขายดีไหม
ขายดีสิคะ ตั้งแต่ป้าทำห้องแอร์เพิ่มเนี่ย ขายดีขึ้นไปอีก แล้ววันนี้มาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ค่ะ หนูเอาผัดหมี่โคราชหนึ่งจานนะคะป้า
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณลูกหมูไปนั่งรอในห้องแอร์เย็นๆก่อนนะคะ
ค่ะ
ป้าครับ ผมขอเพิ่มอีกจานหนึ่งนะครับ
ได้ได้เดี๋ยวป้าทำให้นะ ได้แล้วจ้า
ขอบคุณครับป้า
เออ แล้วนี่พ่อหนุ่มเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่เหรอ ป้าไม่คุ้นหน้าเลย
อ๋อ ผมย้ายมาอยู่ได้สักพักแล้วครับ ย้ายมาอยู่ตรงคอนโด CPM ตรงนี้เอง
อืม คอนโด CVM เหรอ แสดงว่าหนูก็ต้องรู้จักแม่หนูคนเมื่อกี้สิ
หืม อ๋อ ผมไม่รู้จักอะครับป้า
เอาไม่รู้จักได้ยังไง เนี่ยคุณลูกหมูเจ้าของคอนโด CVM แล้วก็เป็นเจ้าของที่ที่ป้าเช่านี้ด้วย
อ๋อ เหรอครับ
ใช่ รวยก็รวยชีวิตเขานะ ดีทุกอย่าง แต่อภัพเรื่องเดียวพ่อหนุ่มรู้ไหมว่าเรื่องอะไร
เออ เรื่องอะไรล่ะครับป้า
เรื่องความรัก ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะ หาแฟนไม่ได้สักที ป้าอยู่ที่นี่มาก็ตั้งหลายปีแล้ว ไม่เคยเห็นเขาเดินคู่กับผู้ชายเลยสักคน รวยขนาดนั้นยังหาผู้ชายไม่ได้เลยพ่อหนุ่มลองคิดดูสิ สงสัย อยากจะขึ้นคานทองไปตลอดชีวิตแล้วมั้ง
ช่างเขาเถอะครับป้า ผมก็ไม่ได้อยากรู้เรื่องเขาสักเท่าไหร่หรอก
เอานะพ่อหนุ่มเหมาหมอยเหมาหมอย
ป้า เอาผัดหมี่โคราชจานหนึ่ง
ได้จ้า นั่งรอก่อนนะ
ขอนั่งด้วยนะคะ
เชิญครับ เก็บตังค์เลยนะครับป้า
ได้จ้า ของพ่อหนุ่ม ผัดหมี่2 จานน้ำเปล่าฟรี100พอดีจ้ะ
ขอสแกนนะครับ
ได้จ้า สแกนเลย เข้าแล้วจ้า ขอบใจนะจ้า
ครับ
เดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่ม มานี่มานี่มาใกล้ๆป้า
มีอะไรเหรอครับป้า
พ่อหนุ่มไม่กลัวบ้างเหรอ
กลัวอะไรเหรอครับป้า
ก็แม่หนูคนนี้ไง หน้าเหวี่ยงซะขนาดนั้น ตอนสั่งผัดหมี่กับป้า ป้าคิดว่าจะมีเรื่องซะแล้ว แต่ดูทรงแล้วนะ คงจะโดนแฟนทิ้งมาชัวร์ไม่งั้นหน้าคงไม่บูดแบบนี้หรอก
ป้าพูดอย่างนี้ได้ไงครับ ถ้ามันไม่ใช่ความจริงน้องเขาเสียหายนะครับ
โอ้ยพ่อหนุ่มคิดมากนะป้าก็พูดไปงั้นๆแหละ แต่เอ๊ะ มันอาจจะจริงก็ได้นะ
ป้า
เอาแล้วพ่อหนุ่มไม่คิดอย่างนั้นหรือไงเล่า
ต่อไปนี้ผมคงต้องไปกินร้านอื่นแล้วล่ะ ร้านนี้ผัดหมี่โคราชรสชาติอร่อยจริง แต่แม่ค้าขี้นินทาแบบนี้ ผมไม่เอาด้วยหรอก
กล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอ เออไปหาร้านอื่นกินก็ไป ร้านฉันน่ะขายดีอยู่แล้ว ขาดลูกค้าอย่างนายไปสักคนไม่เจ๊งหรอก ขัดใจขาเมาจริงๆ
ป้าจุ๋มเดี๋ยวเอากลับบ้านอีกห่อหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ได้แล้วค่ะคุณลูกหมู
ขอบคุณค่ะป้าจุ๋ม
คุณลูกหมูคะคุณลูกหมูเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นไหมคะ
ค่ะทำไมเหรอคะ
คุณลูกหมูรู้ไหมคะว่าเด็กคนนั้นเขามีเสี่ยเลี้ยง
อะไรนะคะป้าจุ๋ม
คุณลูกหมูตกใจเลยใช่ไหมคะ ป้าเองก็ตกใจดูท่าทางก็ยังเด็กๆอยู่เลย
แล้วป้ารู้ได้ยังไงคะ
ก็ป้าเห็นเขาไม่เคยทำงานทำการอะไรเลยแล้วดูการแต่งตัวสิคะกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยเด็กๆแบบนั้นจะมีเงินซื้อเองได้ยังไง ไม่พ้นเสี่ยเลี้ยงแน่เชื่อป้า
แล้วป้าจุ๋มไม่คิดบ้างเหรอคะว่าที่บ้านเขาอาจจะมีเงินหรือไม่ก็พี่สาวเขาอาจจะรวย
ทรงอย่างนั้นนะคะคุณลูกหมูจะมีพี่สาวรวย
ใช่ค่ะ
ไม่มีทางหรอกค่ะถ้ามีพี่สาวก็ต้องเป็นคนจัดหาให้นั่นเลยค่ะ เจ็บใจแทนพ่อแม่ของเด็กคนนี้เหรอคะ แหมคุณลูกหมูนี่มีน้ำใจจริงๆเลย งั้นป้าขอตัวก่อนนะจ๊ะ แหมทำเป็นเห็นอกเห็นใจคนอื่นพอทีฉันล่ะไม่เคยเห็นใจ
ยังไม่เรียกเก็บตังค์นะป้า
ไม่ได้มาเก็บตังค์ป้าจะมาคุยกับหนูนั่นแหละ
เรื่องอะไรอะป้า
ป้าจะบอกว่าหนูเนี่ยสวยนะคงจะมีแฟนแล้วสิ ผิดกับผู้หญิงคนข้างในเขาเลยอายุปูนนั้นแล้วยังโสดหาแฟนไม่ได้สักที
จริงเหรอ แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นใครเหรอป้า
อ๋อเขาเป็นเจ้าของที่ตรงนี้แต่ที่โสดก็คงจะเป็นกรรมของเขานั่นแหละ
เขาทำอะไรไว้เหรอคะ
เขาทำกับป้าไว้เยอะเลยแหละขี้งกไม่มีใครเหมือนนี่ขนาดรวยแล้วนะไม่รู้จะเอาเงินไปใช้อะไรนักหนา พอถึงเวลาเก็บค่าเช่าเป๊ะทุกรอบ
จริงเหรอคะ
จริงสิ คุณลูกหมู
ไหนๆจะนินทาแล้วก็พูดมันให้หมดเลยสิคะป้าจุ๋ม
เออ
ทำไมเหรอคะทำไมถึงไม่กล้าพูด ทีเมื่อกี้เห็นคุยสนุกปาก
ป้าก็แค่เมานิดหน่อยเอง แต่คนที่ป้าเมาก็ไม่เกี่ยวกับคุณลูกหมูนี่คะ
ใครว่าไม่เกี่ยวล่ะ
คุณคงไม่รู้จักเขาสินะคะ เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้คุณรู้จักเอง นี่คือฝน เป็นน้องสาวแท้ๆของฉันเอง
น้องสาวเหรอ
ใช่ป้า ป้ามานินทาว่าร้ายพี่สาวหนูแบบนี้ หนูจะเอาเรื่อง
ป้าขอโทษอย่าเอาผิดป้าเลยนะ มื้อนี้ป้าเลี้ยงเองไม่ต้องจ่ายป้าก็ได้
ไม่เป็นไรค่ะป้า เก็บเงินปกติเถอะ ป้าจะได้เอาเงินไปหาเช่าที่อื่น
หมายความว่ายังไงคะคุณลูกหมู
ก็หมายความว่า พี่ลูกหมูเขาไม่ให้ป้าขายที่นี่แล้วยังไงล่ะ
ใช่ค่ะ ที่นี่ ไม่ต้อนรับแม่ค้าขี้นินทาอย่างป้า ฉันให้เวลาป้า3 วัน รีบเก็บข้าวของแล้วออกไปซะ
หวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกนะป้า
คุณลูกหมูหนู ให้โอกาสป้าเถอะนะ โอ้ย ทำไมมันลงเอยแบบนี้ได้ล่ะ แล้วแบบนี้ฉันจะไปหาทำเลดีๆแบบนี้ได้ที่ไหน โอ้ยจุ๋มเอ้ยจุ๋ม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที